เทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในงานจุฬาวิชาการที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระปรีชาสามารถด้านคอมพิวเตอร์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นครั้งแรกที่คนไทยได้เห็นตัวอักษรเทวนาครีด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทรงเริ่มสร้างเมื่อเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ทรงใช้เวลาสี่เดือนในการศึกษาศาสตร์ทั้งสองแขนง คือเทคนิคการสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์และความยากในการออกแบบตัวอักษรเทวนาครี ซึ่งเป็นตัวอักษรโบราณที่ใช้เขียนภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงทดลองใช้โปรแกรมฟอนต์พลาสติก เพื่อสร้างตัวอักษรภาษาไทยรูปแบบต่างๆ โดยทรงตั้งชื่อตามพระตำหนักที่ประทับในระหว่างทรงประดิษฐ์ เช่นแบบตัวอักษรหรือฟอนต์จิตรลดา แบบตัวอักษรหรือฟอนต์ภูพิง หากคิดย้อนไปถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว วิธีการสร้างตัวอักษรด้วยคอมพิวเตอร์ยังต้องอาศัยกรรมวิธีมากำหนดเป็นจุดๆ มาต่อกัน นับเป็นเครื่องแสดงถึงพระปรีชาสามารถในพระราชหฤทัยที่ทรงรักการเรียนรู้ด้วยพระองค์เอง ซึ่งเป็นพระปรีชาสามารถที่เหลือเชื่อและมหัศจรรย์อย่างยิ่ง นับจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ คอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งในงานส่วนพระองค์และการทรงงานตามพระราชดำริต่างๆ เช่น ทรงใช้คอมพิวเตอร์จัดวางหนังสือพระราชนิพนธ์แปลติโต ทรงเรียบเรียงและพิมพ์โน้ตเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยคอมพิวเตอร์ เช่น เพลงรัก ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพลงเมนูไข่ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทรงร่างแผนที่ทางอากาศ แสดงการเคลื่อนที่ของพายุและมวลอากาศลักษณะต่างๆ พระราชทานแก่สำนักฝนหลวง ทรงจัดระบบการเก็บข้อมูลและสถิติเป็นคลังข้อมูลส่วนพระองค์ เช่น ข้อมูลโครงการทฤษฎีใหม่ที่วัดมงคลชัยพัฒนา สระบุรี เขาวง กาฬสินธุ์ สคสพระราชทานพรปีใหม่ที่ทรงใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยรูปภาพและตัวอักษรที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นนั้น แสดงถึงพระปรีชาสามารถในศาสตร์คอมพิวเตอร์ทั้งยังเป็นเครื่องเตือนใจสติรู้ตัว ปัญญารู้คิด และสายสัมพันธ์ของพระองค์กับประชาชนชาวไทยอย่างมิเสื่อมคลาย